สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้สาวไข่กับบ่าวตองพาเข้าป่าจ้ะ
บ่ได้เข้าหลายมื้อพี่น้อง
บ่ได้เข้าหลายมื้อ เฮาบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะบ่าวตองเนาะ
เห็ดไคเหมือนเดิม
เฮาทำงานจ้า
มื้อนี้เลิกงานค่อนข้างเย็นพี่น้อง
มื้อนี้เลิกงานเว็นจ้ะ คุมื้อเลิกค่ำ พาพี่น้องมาเข้าป่า งานเร่งจ้ะ
หาเห็ดครับพี่น้อง เห็ดหยังเห็ดไข่
เห็ดเผิ้งบ่าวตองบ่ค่ะ
แม่นแน่นี่
แม่นตัว
เพียงได้เนาะ
ต่อมาแล้วเฮาก็มาเลยพี่น้อง สาวไข่ถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้เอาดอกจ้า ถ่ายให้เบิ่งซื่อว่ามันเน่า เพราะเฮาบ่ได้มาหลายมื้อ
อ๋อ
อ่ะ เอาดอกนี้ พี่น้อง ดอกงามๆ
หาต่อครับพี่น้อง
ไปค่ะ นี่พี่น้อง
แข็งอยู่
แข็งเนาะ ดอกนี้ดอกใหญ่ฮะ ดอกใหญ่ หาต่อ หาต่อจ้ะ
โอ้ย มันบ่มีเลย
ก็เคลียร์เบิ่งบ่าวตอง เดี๋ยวนี้ที่เราเคยได้เนาะ
เคยเห็นมันพี่น้อง
ใบไม้มันปกเนาะ
ไม่หลาย ออกมาอีกที่ก็บานแล้ว
เดี๋ยวสาวไข่ซอยหาก่อนจ้า เบิ่งพี่น้อง มึงดอกนี่ ใหญ่ขนาด ต้องเขี่ยจ้ะ บ่เขี่ยก็บ่เห็น
นี่ บักใหญ่
บักใหญ่
เน่าหมดพี่น้อง
เน่าหมดเนาะ
นี่ นี่ดอกนี่เป็นไง
นี่บ่ต้องได้แน่ โอ้ บ่ได้ บ่ต้อง
เน่า
เน่าหลาย
มาสองมื้อครับ เน่าหมดเลยครับ มันดอกใหญ่ขึ้นเด้อ
เน่าหมดเลย ใบไม้หลายเนาะ บ่ต้องเนาะ บ่เห็นเนาะ เขี่ยต่อไป เห็ดเผิ้งพี่น้อง
เก็บเด้อ
ดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ดอกงามๆ นี่นะบ่าวตอง เขี่ยเบิ่งก่อนเนาะ เอาบ่าวตองเห็ดนี่ เห็ดเผิ้งเนาะ พี่น้องเขี่ยจนล้มจ้ะ ใบไม้หลายบ่เห็นเพิ่น
ล้มเลย
ล้มเลยพี่น้องเลย ดอกงามๆ อีกดอกนึง
ล้ม
เขี่ยไปเขี่ยมา ใบตองหลาย
ไม่ใช่ดอก
เจอดอกก็เอาบ่ตองเอ้ย ดีกว่าบ่ได้ พอหายคิดถึงป่าเห็ด ทำงานคิดฮอดป่าเห็ดนะบ่ตองเนาะ เลิกค่ำมาบ่ได้ ไปแต่เช้าๆ พุ้นจ้ะ ไปทางไหนบ่ตอง ออกรถทางพุ้นบ่ นี่พี่น้อง
มันคือ
ได้นะบ่ตอง
ไม่เป็นไร
ได้แน่
บ่ได้
บ่ได้ ปล่อยไว้เป็นเสื้อพี่น้อง เอาดอกที่ได้ จ้ะ เอาบ่ได้เขี่ยด้วยจ้ะ อันนี้ค่ะ
ตอนนี้เห็น ยังแข็งอยู่ตอน
มันเห็นเองอันนี้ เขายังบ่ได้เขี่ยแถวนี้
สีเขียวเนาะ หลังเพิ่น
ใส่อีกบ่ตอง โอ้ พี่น้อง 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 โอ้ บอกพี่น้องเน่าหมดนี่ นี่ นี่ดอกนี่
บ่ได้มาหลายมื้อ ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
มันยังแข็งพี่น้อง ได้อีหยังกัด
โอ้ ธรรมดาละบ่ตองเลย มันป่าเนาะ
หลังเขียว
จักบนบงจักแมง แสดงว่ามีหลายตัวแถวนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า เจอเห็ดน้ำหมากพี่น้อง ดอกใหญ่ขนาด โอ้ มันเริ่มเลย บ่ตองไปก่อนแล้ว ไปหาบ่ตองปุ๊ แล้วจ้า ดอกน้อยอันนี้ นี่แสดงว่าเห็ดน้ำหมากกำลังออก ไปจ้ะ ไปหากัน เห็ดเผิ่งอีกแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่ก็อยู่ครึ่งนึง
ใส่บ่ตอง มันออกทีละดอกเนาะ ดอกงามๆ นี่หยังกิน
นี่เหรอ
จักบ้งจักหนอนน่ะละ โอ้ย เผิ่งดอกเนาะ บ่ต้องมีเผิ่งอย่างเดียว เออ เฮาได้สองเห็ด เห็ดเผิ่งเฮาก็ได้
เอาพี่น้อง
หาต่อ งามปานนี้บ่ต้อง สาวไข่เก็บเองบ่
ใส่ก็ได้
โอ้ย เข้าบ่ได้ บ่ต้องว่ะ สาวไข่เก็บเองก็ได้ เดี๋ยวสาวไข่เขาดึงนี่ออกนะ โอ้ย ขึ้นมาหมดเลย เครือ ฮากไม้
ได้แล้วสรุป
นี่เด้ มันหาฮากไม้บ่ต้องเอ้ย เอา ไป หาต่อ มันเป็นจุ่มอยู่พี่น้องวางนี่ ก็ไม่อยากเห็นเนาะ มันมืดนะบ่ต้องเนาะ เข้ามาในเนาะ
ชึบ มันโอเคอยู่พี่น้อง มันแข็งเด้ นี่ นี่ก็แข็งเด้นี่เนาะ
โอ้ย ดอกงามปานหา หากระบานครับดอกนี้ฮะ
เห็นไหม
เห็นเนาะ บ่ต้องเอ้ย มันอยากมืดละ วางนี่มันอยากมืด มันทึบจ้ะ
ทึบเนาะ เอาไปมันโล่งเลย
เดี๋ยวจะค่อยๆ หา ไป ลอดออกไปหั่นบ่ต้อง หมานแล้วพี่น้อง หมาน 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 อยู่บ่อนนี้ตั้งหลายดอก มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเห็นบ่พู ขาวไปหมดเลย มีแต่ดอกบักใหญ่ๆ สะออน สะออนในสาวไข่นะจ้า ได้ดอกงาม ได้เห็ดนาแล้งปานนี้ โอ้ย แต่สะออนเนาะบ่ต้องเนาะ ผู้บ่ต้องดอกนี้ สุดยอดเลย โอ้ สาวไข่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยมื้อนี้ ที่เฮาหามา ดอกนี้ โพดโพ
ใหญ่ขนาดเนาะ นู่นระบบ
สาวไข่เห็นอีกดอกนึงอยู่พี่ อันนี้ ดอกเพิ่นน้อยๆ อันนี้ค่ะ พี่น้องกำลังออก นี่จ้า
ดอกนี่เน่าเลย
เออ หูเน่าแล้ว งาม พี่น้องดอกเพิ่นเน่าแล้วผู้เคี่ยวมันบ่ตรงมาเนี่ยนี่หยังนี่ โอ้เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งมัน
เออ ได้แน่ บ่ได้บ่ตอง
เพิ่นกำลังออกนี่นี่
แม่นบ่ มันคือเป็นจังซั่นซะ เอาไปแกงตื่มกัน มันหายาก
บังเนาะอันนี้
บ่ได้จ้ะ เน่าเลย
หาหมูอีก
ไปหาหมูอีก ไกลเลยพี่น้อง แดงสะดุดตาสาวไข่ขนาด นี่จ้ะ เอ้ย ความงาม มาดิบ่ต้อง โอ้ เห็ดน้ำหมากออก
หาออกเลย
มาน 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 เอามานี่มาน เอา ไปหาต่อ บ่ต้อง โอ้ น้องกำลังออกก็มีฮะดิ เห็นบ่ บ่ต้อง เก็บไว้
หน่อยพี่น้อง
นี่พี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ตอง เห็ดผีเบื่อ โอ้ย นึกว่าเห็ดกินได้
กินได้แหละ
โอ้ ไป มันเปื่อยแล้ว ไป หาต่อไป หมากจ้า ออกมาโคนปาล์มเลย เอาบ่ตอง นี่พี่น้อง เห็ดเฮาพอแกงแล้ว หาต่อ เห็ดไข่แบบนี้ โอ้ มีหาก็ออกก็มี อ๋อ งามมาก หมูดุด หมูดุดดินมาถมจ้ะพี่น้อง โอ้ ข้างบนก็มีบ่ตองเอ้ย มาดิ โอ้ ออกเป็นหมู่เลย
พี่น้อง เอาดินออกว่ะ
หมูดุดถม
โอ้ เกิดอยู่นี่
เนาะ ชื่อมันมีอยู่นี่ หมูดุดเนาะ
นี่
โอ้ งามขนาดเลย
แม่นบ่อันนี้ก็ได้
แม่นเลยเนาะ
อันนี้ อันนี้ดิ
อันนี้ก็แม่น ตาสะอ่อน ตาสะอ่อน อยากได้รุ่นนี้เด้เนาะ หลายๆ นี่ เยอะเนาะ บ่มี
พอดีแกง
ต่อบ่ต้อง นี่ พอต้องมาเบิ่งตาสะอ่อน ออกเป็นคู่เลย คู่นี่แต่ว่า ย่านมันเน่า สาวไข่บ่ ดิ
ได้โอ้แข็ง
ได้บ่ดอกนี้เนาะยังแข็ง แต่ดอกนี้ยังบ่ได้เนาะบ่ตองเนาะ ปล่อยเป็นเสื้อซะดอกนี้ ปล่อยเป็นเสื้อซะบ่ตองเอ้ยอีกดอกหนึงข้างหลังบ่ตองพูงามขนาด งามงามพี่น้อง
มันถือ
อ่อนเห็ดน้ำหมากก็ได้แต่ดอกใหญ่ๆ หาต่อไป ปาดคือดอกใหญ่แท้บ่าวตอง
ยังบ่
งามขนาด อ๋อสองดอก
เขียวปื้อเลยพี่น้อง ดอกหันดียังได้อยู่อ่ะ
เบิ่งเนาะ
ยัง
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ดอกคันเดบ่แม่นหยังบ่ตรงค่ะ บ่แม่นเนาะ
บ่ได้ดอกนี้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ไปเป็นเสื้อซะ หาเมื่อระบบบ่ตอง
จักแล้วเห็นซ้ำมันแหละ ย่างมาก็เห็น
ย่างมาก็เห็นเนาะ
ไม่เพิ่ง
เจ๊สาวไข่เห็นอยู่ใส่แล้วเดี๋ยว เห็ดเพิ่งสาวไข่เห็ดเพิ่งอยู่ใส่ พี่ดิพี่ดิบ่ตอง สาวไข่ย่างมาเห็นเห็ดเพิ่งจ้ะ ดอกบักใหญ่
อ๋อ
งามขนาดเนาะ
แข็ง
เนาะงามงาม สุดยอดความงามเลยดอกนี้ ดอกกำลังหนุ่มๆน้อยๆ ก็จะออกดอกเดียวค่ะ ปาดพี่น้องดอกนี้
งามเนาะ
บ่ต้องความงาม
อ่อน
หาก็ออก เด็กน้องเห็ดเฮาก็ได้แกงแล้วจ้ามื้อนี้ มาแล้ว นี่มายัง หาต่อ นี่พี่น้อง งามอีกแล้ว ยังสิงามปานนี้ โอ้ เฮ็ดจะเฮ็ดหยังอันนี้ บ่จักอันนี้บ่เอาจ้ะ เฒ่าแล้วอีกต่างหากไปหาต่อจ้า โอ้พี่น้อง ตะเวนก็เริ่มสิลงต่ำแล้วจ้ะ เฮาเลิกงานเฮาจังมาเนาะ มาเบิ่งเฮ็ดเฮาจ้ะพี่น้อง บ่ตรงก็จักไปใส่ บ่ตรงเฮียพี่น้องเฮ็ดเฮาก็พอได้แกงจ้ามื้อนี้พี่น้องมึงดูก่อน นี่พอได้แกงพอได้แกงปนกัน แซ่บละเฮามื้อนี้มันๆแล้วจ้า บ่ต้องมาแล้ว ไปบ่ต้องเมือ ค่ำแล้ว มื้อใหม่จั่งมาหาใหม่เนาะ ไป มื้อใหม่จั่งมาหาใหม่จ้ะ
ไปเบิ่งบ่มีพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ